สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX ครับกับ minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะไปทำฟาร์มซอมบี้น้ำนะครับสูตรใหม่กันครับจะเป็นการลองสดเลยนะเพราะว่าผมไปนั่งคิดมาว่ามันน่าจะได้แหละครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองก็เราจะมาลองกันในคลิปนี้เลยนะครับแต่ผมคิดว่าได้นะครับ อ่ะระหว่างการไปลงเหมืองมาเนี่ยผมก็ไปเจอกรงซอมบี้มานะครับผมก็นะกำลังต้องการพอดีนะครับผมตอนแรกเนี่ยจะไปทำฟาร์มทองแต่ว่าเตรียมของหมดแล้วแหละนะครับแต่ไม่มี trident นะ <laughs> ครับจบเลยครับผมฟาร์มทองก็เลยต้องพับโครงการไปนะครับ ก็เลยจะต้องมาทำฟาร์มซอมบี้น้ำก่อนนะครับผมเพื่อเอามาฟาร์ม trident นั่นเอง อืมมันต้องอยู่แถวนี้นะครับกรง มันไม่อยู่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เออมันจะต้องมาทางนี้หรือเปล่า แต่ทำไมทางมันมืดจังเลยอ๋อนี่ไงครับผมมาเจอทางลงแล้ว เฮ้ยแมงมุมอย่ามายุ่งกับเรา เอาไปไหนวะ <laughs> อ่ะ อึ๊บอ่ะโอเคในที่สุดผมก็หามันเจอนะครับผม <laughs> หาไม่เจอนะครับหาหาทางลงไม่เจออันนี้ก็เจาะลงมาแล้วพอดีผมตอนเจอเนี่ยผมแคปรูปเก็บไว้นะครับผมถ้าไม่แคปรูปเก็บไว้นี่แบบ งานหยาบอะผมบอกเลยหาไม่เจอนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาขยายช่องทางกันก่อนนะผมเพราะว่าตรงนี้มันเล็กไปนะครับ มันจะต้องเอาสักเก้าช่องเนาะก็ฝั่งละห้าหนึ่งสองสาม สี่ สี่หนึ่งสองสามสี่ โอเคเอาเท่านี้พอแล้วกัน <laughs> หนึ่งสองสามสี่ เอาห้าไปเลยอะไหนๆแล้วครับผมจัดไปครับห้าช่อง อ่ะเอาคร่าวๆพอนะครับไม่ต้องดูดีมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปิดตรงนี้อยู่ดีนะครับเอาแค่ให้มันมีที่เกิดกว้างขึ้นนะครับผม เอ้ยสลามสลามสลามเดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผมมาช่วงนี้กำลังขาดแคลนนะครับ อ่าช่องเก็บของเต็ม อ่ะ แวะก่อนนิดนึงครับกำลังขาดแคลนของ <laughs> ตึ๊ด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  ผมได้ยินเสียงลาวาด้วยอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด โอเคตรงนี้ผมก็จะขุดนะครับเป็นที่ล่อซอมบี้ลงไปนะครับสองช่องนะครับผมแล้วก็ขุดตรงนี้ด้วย อ่ะ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะขุดเป็นความสูงสามบล็อก แบบนี้นะครับแล้วก็ผมจะติด แท็บดอลงไปนะครับ ติดติดแล้วก็พับลงแบบนี้นะผมอ่ะให้ซอมบี้มันตกลงมาตรงนี้นั่นเองมันจะตกไหมเนี่ย ตกอยู่นะ อึ๊บอ้าวไม่ตก <laughs> คนยังไม่ตกเลยซอมบี้มันจะตกไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกสักช่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพื่อความชัวร์ อ่ะ อันนี้ตกแน่นอนครับผม สองช่อง ปาบเข้าไป ตรงนี้ผมก็จะปิดตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะขุด ขุด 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 ขุดเข้าไปอีกสามช่องนะครับผม อ้าว ตรงนี้เป็นรูเฉยเลยนะ เดี๋ยวอุดสักนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็จะได้ช่องตรงนี้ครับ ช่องตรงนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็น iron golem นะ ถามว่าเอา iron golem มาทำไมนะครับผมก็ตอนซอมบี้มันเกิดใช่ไหมล่ะ พอมันเห็น iron golem ปุ๊บ มันก็จะวิ่งมาตี iron golem นะครับ เอ้ย <laughs> อ่ะ พลาดพลาดพลาด แหม ของมันเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะ ผมไม่ได้เอาของไอ้นี่เก็บนะครับ ของที่เอาไปทำฟาร์มเหล็ก มันก็เลยจะเต็มตัวหน่อย อ่า อยากได้ฟักทอง อยากได้ฟักทองจังเลย ครับ ภาพเข้าให้ครับ ผมมาแล้ว iron golem แล้วก็ปิดตรงนี้ไปครับผมเพื่อกัน iron golem มันเดินมาซัดกับซอมบี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ เมื่อซอมบี้มันเกิดขึ้นมาครับ มันก็จะมองเห็น iron golem มันก็จะเกิดการอยากปะทะขึ้นครับ มันก็จะเดินมาตรงนี้ แล้วมันก็จะร่วงแผะลงไป อ่า เป็นหลุมดักข้างล่างนะครับผม เพราะว่ามันมอง trapdoor เป็นบล็อกบล็อกหนึ่งเนาะ มันก็จะเสมือนว่าตรงเนี้ยเป็นบล็อกพื้นเต็มนะครับ ที่มันสามารถเดินเข้ามาได้ แต่จริงๆแล้วมันจะตกลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ปิดสักหน่อยนะครับ อ่า ตรงนี้ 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 ปาบ ปาบ อ่ะ ปิดไปก่อนครับผม เดี๋ยวทางออกไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปทำข้างล่างต่อ ผมไม่แน่ใจว่า เออ มันจะเกิดทะลุไปนอกฟาร์มได้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าได้นะครับ หรือว่ามันจะเกิดในนี้ได้หรือเปล่า นั่นน่ะสิ อืม ผมปักไฟไว้หน่อยดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ มันจะได้ไม่มาเกิดอัดใส่ iron golem ตอนนี้เราก็จะขุดลงไปครับผมเป็นที่ดักซอมบี้นั่นเอง อ่า ขุดลงไปเลยครับผม ผมก็จะขุดทะลุไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ผมเห็นว่าตรงเนี้ยมันทะลุได้ อ่า เราจะได้ไม่ต้องไปขุดห้องยากนะผม แล้วก็ โอ้ ลาวาแฮะ อันนี้ลำบากนะครับ เป็นลาวาข้างล่าง โอเค ช่องนี้ก็จะเอาไว้ดักตีซอมบี้ที่ลงมานะครับผม แต่ตรงนี้ขอเคลียร์ลาวาก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เฮ้ย ปลอดภัย <laughs> ในชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม ว่าแต่ตรงนี้มันไปเชื่อมตรงไหนเนี่ย S S อ่า ตรงนี้เหมือนยัง ไม่เคยมาสำรวจนะครับ อ๋อ มันอยู่ข้างบนนี้นี่เอง อย่างนี้ก็ง่ายหน่อยครับ เดี๋ยวว่าทางลงเนี่ยเราก็ขุดทะลุไปตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะ นี่เลยครับ สบายเราแล้วอย่างนี้ อ่า เราจะได้มีทางที่มันเชื่อมมาข้างหลังตรงนี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมมันหายากจังทางทะลุ โอเค ทะลุแล้ว ฮึบ ไฟไว้สักเล็กน้อยนะครับ ป้องกันพยันตราย ฮึบ อ่ะ เวลาเรามาแล้วก็จะไหลๆมาตรงนี้ แล้วก็มาดักตีซอมบี้ที่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ นะครับ ทำที่เก็บของปกติเลยนะ ปึ๊บ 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 ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่น้ำตรงนี้ไปน้ำมันจะ ไหลออกมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ชึบ โอเค น้ำไม่ไหลนะผม แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องวนขึ้นไปอีกนะ เพื่อจะไปใส่น้ำนะครับ เอาไว้แช่ซอมบี้นั่นเอง เมื่อซอมบี้มันโดนแช่น้ำมันก็จะกลายเป็นซอมบี้น้ำนะครับ แล้วก็ผมเห็นมีคนคอมเมนต์ถามว่า เออ มันมีโอกาสได้ trident ไหม มีนะครับผม โอ้ เจอสลามอีกแล้ว แหม ของดีครับผม มันเกิดบ่อยจังเลยเนี่ย อันนี้มันคืนพระจันทร์เต็มดวงเลย อ่ะ มาต่อกับการที่มัน drop trident ไหมนะครับ drop นะครับผม ก็จะมีบางตัวเนี่ย ตอนที่มันเกิดใช่ไหม เป็นซอมบี้มันจะไม่ถือ trident นะครับ แต่พอมันแปลงร่างเป็นซอมบี้น้ำแล้วเนี่ย มันจะถือ trident นะครับผม แล้วก็มีโอกาส drop trident เป็นปกติเลยนะครับ อุดรูไว้ก่อน ประมาณนี้น่าจะได้ โอเค แล้วเราก็ต้องลงไปใส่น้ำนะครับ เพื่อที่จะจับมันแช่น้ำ ปาบ ปาบ น้ำก็สูงสักสามบล็อกก็โอเคแล้วนะครับผม อ้าวทำไมใส่น้ำไม่ได้ล่ะ ปึ๊บ อ่ะมันจะตกบนนี้แล้วมันก็จะถูกจับแช่น้ำนะครับผมแล้วมันก็จะแปลงร่าง ผมจะออกไงวะเนี่ย <laughs> ไอ้ออกไม่ได้อ่าขุดตรงนี้ออกไปแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ น้ำแรงจัดครับน้ำแรงจัด อึ๊บ อึ๊บ ไฟไว้นิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมแล้วก็มายืนทุบซอมบี้ตรงนี้ได้เลย มาแต่ทำไมตรงนี้มันกลายเป็นน้ำไหลแล้วเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นน้ำไหลสิแต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับโดยการไปเอาท็อตออก อึบอึบอึบ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสลับเกือบลืมเลยเมื่อกี้นะครับ แปะไว้บนนี้ด้วยนะครับผม โอ้ยซอมบี้เกิดแล้วซอมบี้เกิดแล้ว เฮ้ย เออเออ ทำไมมันไม่ไปตี iron golem นะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะฮะขอแก้ไขแล้วคือเมื่อกี้ว่าจะไปเปลี่ยนเป็น iron golem เป็น villager เป็นชาวบ้านลงมาเผื่อซอมบี้มันอยากปะทะกับชาวบ้านนะครับผมแต่ว่า เลยลองมายืน เอ เอฟ เค ดูก็คือมันก็เดินลงมานะครับผมก็อาจจะเป็นเมื่อกี้มัน เกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งครับทำให้ซอมบี้มันไม่ยอมต่อสู้กับ iron golem ครับตอนนี้ก็ได้เลยนะครับผมอ่ะซอมบี้มันก็จะเดินเข้าใส่ iron golem นะครับแล้วก็จะโดนลงมาแช่น้ำแล้วก็จะแปลงร่างนะครับผมโอเคได้อะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้เลยเลยนะครับผม อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกนึกว่าจะ fail แล้วนะครับผม อ่ะเป็นสูตรใหม่ครับผมสร้างง่ายกว่าอันที่ผมเคยสร้างเมื่อเอ่อตอนเล่น หนึ่งจุดสิบหก เยอะเลยครับอันนั้นต้องขุดแร่ขุดอะไรเยอะแยะขุดห้องกว้างอันนี้ไม่ต้องเลยครับผม หอบ iron golem มาตัวหนึ่งแล้วก็ trapdoor เสร็จเลยครับผม นะได้แล้วฟาร์มซอมบี้น้ำนะครับ นะหวังว่าจะได้ สามง่าม trident เร็วๆนี้นะครับผมเราจะได้ไปทำฟาร์มทองกันนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับผมชมเสร็จก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมคงต้องไป แก้อะไรข้างบนหน่อยนึงครับเพราะว่าผมได้ยินเสียง iron golem โดนตีอีกแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ